เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็ได้รับชมบรรยากาศนะครับพิธีรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 คุณเศรษฐาทวีสินที่ทำการพรรคเพื่อไทยอาคาร OAI ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศของวันนี้ที่ทำการพรรคเพื่อไทยตัวคุณเศรษฐาทวีสินตอนนี้เรียกได้เต็มปากเลยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ก็เดินทางเข้าไปที่ทำการพรรคไปตั้งแต่ช่วงบ่ายตั้งแต่เวลาประมาณ 13:50 น.นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าตอนที่เข้าไปที่พรรคเนี่ยก็มีมวลชนคนเสื้อแดงมาให้กำลังใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งคุณเศรษฐาก็เนี่ยไปร่วมถ่ายรูปด้วยอย่างใกล้ชิดแล้วก็เปิดเผยสั้นๆว่าก็ยอมรับนะว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดาครับแต่ว่าได้พูดคุยตรงนี้เพียงแค่แป๊บเดียวเพราะว่าต้องรีบขึ้นไปเตรียมตัวสำหรับเข้าร่วมพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ ซึ่งหลังจาก เสร็จพิธีตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่ว่าคุณเศรษฐามีการแถลงนะแล้วก็กล่าวแสดงวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีอย่างที่เราได้รับฟังกันไปแล้วก็ได้สัญญาว่าจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนให้มีความสุขโดยเท่าเทียม ทีนี้มาดูประวัติของคุณเศรษฐาทวีสินกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุณเศรษฐาเกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันอายุ 61 ย่าง 62 ปี ท่านเป็นบุตรของร้อยเอกอำนวยทวีสินและนางสาวชดช้อยจูตระกูล คุณเศรษฐาสมรสกับแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินมีบุตรและธิดารวม 3 คน คุณเศรษฐาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรและไปศึกษาต่อในระดับ high school ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแมสซาชูเซตส์ จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจด้านการเงินจากบัณฑิตวิทยาลัยแคลร์มองต์สหรัฐอเมริกา และเริ่มทำงานในอาชีพแรกเริ่มต้นด้วยตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการผลิตภัณฑ์บริษัท Procter & Gamble ประเทศไทยที่เรารู้จักกันในชื่อ P&G นั่นเอง จากนั้นพอปี 2533 ครับได้เข้าเริ่มทำงานในบริษัทที่ชื่อว่าแสนสำราญจำกัด ซึ่งต่อมาปี 2537 แสนสำราญได้เปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นและเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นแสนสิรินั่นเอง จากนั้นเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2566 ปีนี้นะครับคุณเศรษฐาได้ลาออกจากทุกตำแหน่งของแสนสิริและเมื่อ 1 มีนาคมที่ผ่าน 1 มีนาคม 2566 เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยครับ